ถนนเสาแดง อำเภอทุ่งแสง อพาร์ตเมนต์ลีลาว ที่จองห้องไว้เมื่อเดือนก่อนครับ นบ นักศึกษาจบใหม่วัย 24 ที่ตัดสินใจอยากลองหาประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิต เลยเลือกจะลองมาหางานทำในเขตต่างจังหวัด กะว่าจะลองทำดูสัก1 ปี ก่อนจะกลับไปช่วยครอบครัวดูแลธุรกิจเล็กๆในกรุงเทพ นบส่งใบสมัครไปหลายที่ แต่ก็ได้บริษัทในเขตนี้ รับเขาเข้าทำงาน ซึ่งนบก็เลือกเดินทางมายังอพาร์ตเมนต์ที่ตนจองไว้ล่วงหน้า เพื่อเตรียมตัวก่อนจะเริ่มทำงาน เรียบร้อยไอ้หนุ่ม ห้อง 318 นะ ลุงแซม พนักงานเก่าแก่ที่ทำหน้าที่คอยดูแลอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ เอ่ยปากพร้อมกับยื่นกุญแจให้ ขอบคุณครับ นบรับมา และกำลังจะเดินหันหลัง แต่ก็ถูกลุงแซมพูดถามต่อ เอ็งมาพักเกือบปีแบบนี้ มาทำอะไรหรือ อ๋อ มาทำงานครับ ผมเพิ่งจบมาใหม่ๆ เลยลองยื่นใบสมัครหลายที่ในต่างจังหวัด ก็ได้บริษัทนี้รับละครับ บริษัทอะไรหรือ ลุงแซมยังคงเอ่ยถามต่อ แต่ใจลึกๆ ก็พอเดาได้ว่า นบคงจะมาทำงานที่บริษัท PS เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับการทำพลาสติกส่งออกต่างๆ ลุงแซมแอบหวังว่า ขออย่าให้ชายหนุ่มมาทำงานที่นี่ ไม่ใช่ว่าบริษัทไม่ดีอะไรหรอก เพียงแต่การเดินทางที่มันต้องใช้ถนนเส้นหนึ่งนะสิ เพราะวันดีคืนดีหากกลับดึกเข้า มันก็อาจจะพบเจอกับบางอย่างก็เป็นได้ บริษัท PS ครับ ทันทีที่ลุงแซมได้ยินแบบนั้น ถึงกับนิ่งเงียบไปสักพัก จนนบสังเกตอาการแปลกๆของลุงแซมเลยพูดทักขึ้น มีอะไรหรือเปล่าครับลุง ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เอ็งเอาของขึ้นไปเก็บเถอะ เดี๋ยวลุงให้เด็กช่วยยก ได้ครับ ขอบคุณนะครับลุง นบเอ่ยปากตอบ ก่อนจะเดินออกไป หวังว่าเอ็งคงไม่ไปพบเจออะไรหรอกนะพ่อหนุ่ม ตกเย็น หลังจากนบจัดสัมภาระต่างๆของตัวเองเข้าที่เรียบร้อย ตนก็เลือกที่จะขับรถออกมาเที่ยวเล่น ชมสถานที่เส้นทางต่างๆมาเรื่อยๆจนเริ่มมืด กระทั่งวนรถกลับมายังถนนเส้นที่ตนต้องเข้าอพาร์ตเมนต์ อยู่ๆ ก็เหมือนมีอะไรดลใจให้นบจอดรถลงข้างทาง ที่ถนนเส้นนั้นเงียบสงบ แสงไฟอ่อนๆจากเสาไฟ นบได้ทำการเปิดประตูและเดินลงจากรถ พร้อมๆกับใช้สายตากวาดมองไปรอบๆ ถนนเส้นนี้บรรยากาศเย็นสบายดีจัง นบใช้มือลูบไปที่แขนเบาๆ บรรยากาศที่เขาอยู่ตอนนี้ มันเย็นสบาย มันดีมากๆ ดีจนผิดแปลกเพราะเมื่อมองไปยังรอบๆใบไม้ก็เงียบสงบ ไร้การเคลื่อนไหวของสายลม แต่ทำไมอากาศมันออกไปในทางเย็นสบายขนาดนี้ จะว่าเป็นเพราะเวลาช่วงกลางคืนก็คงไม่ใช่ เพราะนบที่ก่อนหน้านี้ แวะไปยังที่อื่นอากาศมันก็ไม่ได้ดีเท่าที่นี่ มันดีจนเหมือนประมาณว่า เชิญชวนให้พักอยู่ที่นี่ไปนานๆ ราวกับมีอะไร ดึงดูดยังไงอย่างนั้น เสาอะไรน่ะ แถมยังมีผ้าพันไว้ด้วย อยู่ๆ สายตาก็เหลือบไปเห็นตรงมุมหนึ่งข้างๆริมฝั่งถนน ที่เหมือนกับมีเสาปูนแหลมๆบางอย่างปักอยู่ แต่ถ้าจ้องมองดีๆ มันก็เหมือนจะมีผ้าสีแดงบางอย่างพันรอบๆเสาต้นนั้นไว้ด้วย และด้วยความอยากรู้ของนบ นบเองก็ไม่รอช้า เดินเข้าไปใกล้กับเสาต้นนั้น แต่ทว่าเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ฮัลโหลครับแม่ ไม่ทันจะได้สัมผัสหรือมองเสาหน้าสงสัยต้นนั้นอย่างใกล้ชิด โทรศัพท์ของนบก็ดังขึ้น พบว่าเป็นแม่ของตนที่โทรมา คงจะโทรมาถามถึงความเป็นอยู่ของที่นี่ มันทำให้นบละสายตาจากเสาต้นนั้นและเดินกลับขึ้นไปยังรถ เพราะข้างนอกเสียงอะไรไม่รู้ ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เสียงลมและเสียงของแมลง พากันส่งเสียงและพัดผ่านกัน ทำให้นบต้องกลับเข้าไปคุยโทรศัพท์กับผู้เป็นแม่ด้านใน พร้อมๆกับขับรถออกไปทันที แต่หารู้ไม่ว่า มีสายตาดำสนิทคู่หนึ่ง กำลังยืนมองรถของเขาจนสุดสายตา 2 อาทิตย์ต่อมา ณ โรงงานพลาสติก ตอนนี้นบที่เข้ามาทำงานยังบริษัทแห่งนี้ ด้วยความที่นบเป็นคนอัธยาศัยดี ดูเป็นมิตรกับทุกคน ทำให้ตอนนี้ นบมีเพื่อนร่วมงานที่พูดคุยกันถูกคออย่างกล้าและแคน โดยกล้าเป็นรุ่นพี่จากที่ทำงานที่อยู่มานาน ส่วนแคนก็เป็นนักศึกษาจบใหม่เช่นเดียวกันกับนบ แต่ด้วยต้องทำงานสายเดียวกัน ทำให้ทั้งสามสนิทกันมากขึ้น ตกดึกของคืนนี้ช่วงหลังเลิกงาน เลิกงานสักที วันนี้หัวหน้าเล่นสะดึกเลยว่ะ หลังจากเลิกงาน และด้วยความว่าวันนี้ค่อนข้างงานเยอะ ทำให้นบและเพื่อนๆ อย่างกล้าและแคน กว่าจะเลิกงานก็ปาเข้าไป3 ทุ่มกว่าๆได้ กลายเป็นกล้า บุคคลอายุเยอะสุดเอ่ยปากบ่นออกมา เลิกช้าเลิกเร็วผมก็เห็นพี่บ่นตลอด แคนเอ่ยปากตอบ มันเป็นธรรมชาติของกูเว้ย เออไอ้นบ วันนี้กลับดึกกว่าทุกวัน มึงไม่กลัวถนนที่มึงกลับเหรอวะ อยู่ๆ กล้าก็เอ่ยปากถามนบ เพราะถนนที่นบต้องเดินทางกลับอพาร์ตเมนต์ของตนนั้น จะต้องผ่านถนนเส้นหนึ่ง ที่เรียกว่าถนนเสาแดง ถนนทำไมหรอพี่ ผมอยากถามมานานแล้ว ถนนนั้นมีอะไรหรอ พอได้ยินแบบนั้น นบเองก็ไม่รอช้า ที่จะเอ่ยปากถาม เพราะเขาที่เคยได้ยินคนอื่นๆพูดกัน เพียงแต่ไม่มีโอกาสได้รับรู้ข้อมูลที่แน่นอนก็เท่านั้น ผมเคยได้ยินว่าถนนเสาแดงนั้นน่ากลัวเหรอพี่ ถึงแคนจะเป็นคนจังหวัดเดียวกัน แต่ก็คนละพื้นที่ ทำให้ไม่รู้อะไรแท้มากนัก กูก็ไม่รู้ รู้แค่ว่าถนนที่ไอ้นบมันขับผ่านทุกวันน่ะ เคยมีผู้หญิงขับรถชนร่างกระเด็นไปปักกับเสาต้นหนึ่งตายคาที่เลยนะ กล้าในตอนนี้ ก็เริ่มเล่าเรื่องราวที่เขาพอได้ยินให้ทั้งนบและแดนฟัง น่ากลัวว่ะพี่ แล้วทำไมมันถึงเฮี้ยนน่ะ ได้ยินเขาเล่ากันว่ามีหมอผีคนหนึ่งมาสะกดวิญญาณเอาไว้ โดยเอาผ้ายันสีแดงพันล้อมรอบเสาที่ผู้หญิงคนนั้นตาย มันเลยทำให้วิญญาณยังคงอยู่ที่นั่น ไม่ยอมไปไหนสักที อีกทั้งที่เรียกว่าถนนเสาแดง ก็เพราะคราบเลือดที่มันยังติดคาอยู่ รวมถึงผ้าสีแดงที่พันไว้นั่นแหละ คนเลยเรียกกัน หลังจากฟังเรื่องเล่าของกล้าจบ บรรยากาศอยู่ๆก็เงียบลง นบเองที่ฟังก็ไม่ได้กลัวหรือสนใจนัก เพราะทุนเดิมเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรทางด้านนี้ แต่ก็ไม่เคยลบหลู่แต่อย่างใด ได้แต่นั่งเงียบๆ ฟังคำเล่าของกล้า เงียบเลยไอ้นบ เป็นไงล่ะ มึงจะกล้าขับผ่านถนนเส้นนั้นเหรอวะ กล้า หันไปมองนบที่นั่งเงียบอยู่ เฉยๆว่าพี่ ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว นบพูดตอบ ว่าแต่พี่เถอะ เล่าแบบนี้คงกลัวหัวหดแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นปลุกความคึกคะนอง และความอยากรู้อยากลองของกล้า ด้วยความที่กล้า เป็นชายหนุ่มที่ห้าวคึกคะนอง กล้าลองกล้าเสี่ยง และยิ่งคำพูดของแคนที่เอ่ยถามเขา มันทำให้กล้านั้น เลือกที่จะชวนทั้งนบและแคนออกไปยังถนนเส้นนั้น เนื่องจากตัวกล้าที่ต้องการจะแสดงให้ทั้งแคนและนบเห็นว่าตนไม่ได้กลัว นำซ้ำตนยังกล้าสมชื่อ เลยชักชวนให้นบและแคนมาเพื่อพิสูจน์ ซึ่งนบเองก็อย่างที่บอก ไม่ได้เชื่อหรือสนใจอะไรพวกนี้เลย เลยตอบตกลงไป เพราะคิดว่ายังไงก็เป็นทางผ่านที่พักอยู่แล้ว ส่วนแคนยอมรับว่าใจลึกๆแอบกลัว เพราะไม่อาจหลีกเลี่ยงการชักชวนของกล้าได้ เลยจำต้องมาพร้อมๆกับพวกเขาด้วย ตกดึกของคืน บริเวณถนนเสาแดง รถสองคันได้เคลื่อนที่เข้ามาจอด โดยคันแรกเป็นรถของนบ ส่วนอีกคันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ของกล้าที่พาแคนมาด้วย ซึ่งพอทั้งสามคนเดินลงมาจากรถ บอกได้เลยว่า บรรยากาศที่ทั้งสามอยู่ตอนนี้ มันทั้งเงียบสงบ ปราศจากเสียงรบกวนต่างๆ น่ากลัวว่ะพี่ เป็นแคนที่เอ่ยปากบอกด้วยน้ำเสียง และท่าทางที่เริ่มสั่นกลัว ทำกลัวไปได้ไอ้แคน ดูอย่างไอ้นบไม่เห็นกลัวเลย แล้วมาที่นี่จะทำอะไร ผมง่วง อยากกลับไปพักแล้วน่ะ สิ้นคำพูดของนบ กล้าก็ยิ้มเจ้าเล่ห์ออกมา ก่อนจะพาทั้งนบและแคน เดินไปยังเสาแดงที่ตั้งอยู่ข้างๆริมถนน ด้วยความที่ช่วงเวลาเริ่มดึกลง ทำให้บรรยากาศเริ่มเงียบสนิท และเย็นยะเยือก พอทั้งสามเดินมาถึงยังเสาแดง ด้วยความคึกคะนอง และอยากลองดีของกล้า กล้าก็ได้ใช้เท้าเตะเบาๆ ไปที่เสาต้นนั้น และอยู่ๆ ก็มีลมบางอย่างพัดผ่านเข้ามา พร้อมๆกับเสียง คิดจะลองดีกับกูเหรอ พวกมึงพูดว่าอะไรนะ อะไรพี่ ผมกับไอ้นบยังไม่พูดอะไรเลย แต่กูได้ยินนะ หรือมึงจะบอกว่าเป็นเสียงผีสาวอะเหรอ หรือว่าจะจริงวะพี่ พอพอพอ แยกย้ายกันกลับเถอะ ดึกมากแล้วจะได้ไปพักกัน นบที่ดูท่าไม่ดี เลยเอ่ยปากบอกทั้งสอง ซึ่งแคนก็รีบตอบตกลงทันที เออ กลับก็กลับ อยู่ๆไหล่กูก็ปวด สงสัยทำงานหนัก งั้นมึงกลับดีๆนะนบ ไปไอ้แคน พูดจบ กล้ากับแคนก็พากันเดินไปยังรถมอเตอร์ไซค์ แต่กล้าที่ตอนนี้การเดินดูแปลกๆ เขาเดินไปพร้อมๆกับบีบไหล่ของตัวเองไป จนกระทั่ง เฮ้ย นบที่หันไปมองตามหลัง อยู่ๆสายตาก็ดันเห็นกับภาพของหญิงสาว หน้าตาเละ ตาถลนเต็มไปด้วยเลือดและน้ำหนอง กำลังขี่คอกล้าอยู่ แต่ใบหน้าที่หันกลับมามองนบ เล่นเอานบถึงกับตกใจ แต่เมื่อขยี้ตาอีกที หญิงสาวตรงนั้นก็หายไปเสียแล้ว จากเหตุการณ์เมื่อคืน เช้าวันต่อมาก็พบกับข่าวร้าย ที่ว่ากล้าในระหว่างขับรถ อยู่ๆเกิดหลับในหรือไม่รู้เพราะอะไร ทำให้รถมอเตอร์ไซค์เสียหลัก พุ่งชนต้นไม้ อาการตอนนี้อยู่ในขั้นหนักหน่วง โดยเฉพาะขาที่เคยเตะเสานั้น ดันถูกรถทับทำให้แตกละเอียด แต่อาการโดยรวมถึงจะปลอดภัย แต่ต้องพักรักษาตัวระยะยาว ส่วนแขนที่ผิดแปลกมาก ร่างกายที่แค่ฟกช้ำทั่วๆไป ต่างจากกล้าที่อาการหนัก ยิ่งไปกว่านั้น คืนถัดมา นบก็ฝันเห็นสาวเหมือนที่พบ แต่เธอไม่ได้จะมาทำร้าย เพียงแต่มาขอความช่วยเหลือ ให้ปลดปล่อยเธอ และฝันแบบนั้นมานับอาทิตย์ได้ ตกกลางคืน ณ ถนนเสาแดง นบตัดสินใจ แวะที่ถนนเสาแดงนั้น เดินมายังเสา พร้อมๆกับท่องบทสวดธรรมะที่ตนพอรู้ และตัดผ้าแดงนั้นออก ภาพที่เขาเห็นคือหญิงสาวคนเดิมที่เห็น เพียงแต่ตอนนี้รูปลักษณ์ต่างๆไม่ได้เละอีกต่อไป เธอหันมามองนบ ยิ้มอ่อนๆ ก่อนจะเลือนลางหายไป นบได้แต่ยืนอึ้งกับภาพที่เห็น ก่อนจะตั้งสติได้และขึ้นรถขับออกไป พลางคิดกับตัวเอง ประสบการณ์จากที่นี่บางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องงาน แต่มันคงเป็นเรื่องของวิญญาณสินะ